สวัสดีครับผม จากกุ๊กเกษตรอีสานเนาะพี่น้องเนาะ นะครับ นี่ก็ผมจะพาพี่น้องมาฉีดปุ๋ยนะครับ พ่นปุ๋ยอีก ผมก็คิดว่าน่าจะเป็นอีกหลักคิดหนึ่งเนาะพี่น้องนะครับผม เป็นหยังนะครับ นี่ก็ฝนตกเนาะพี่น้องเนาะ ฝนตกไปแล้วนะครับ แล้วก็ยังมีใบ มีน้ำเนาะพี่น้อง น้ำที่ค้างอยู่เทิงใบเนาะพี่น้อง นี่ผมก็เลยมาคิดว่าถ้าเฮาฉีดตอนหลังฝนตกใบใหม่ๆนี่ มันจะเป็นการพ่นปุ๋ยนะครับ พ่นปุ๋ยที่ลงดินพร้อมนะครับ เฮาสิได้ประโยชน์มันทั้งสองอย่างเนาะพี่น้องเนาะ <coughs> แม่นบ่ครับ เพราะว่าผมคิดว่าเฮาพ่นไปเนี่ย เฮาพ่นไปแบบนี้นี่ ตัวปุ๋ยของเฮานะครับ ก็จะไปอยู่กับน้ำเนาะ น้ำก็จะนำพาลงไปเนาะพี่น้อง ก็เนี่ยครับ เขาก็จะตกลงไปใต้ต้นเลยนะครับ ไปลงดินแล้วก็ซึมลงไปเนาะพี่น้องเนาะ ผมก็คิดว่านี่ก็เป็นหลักการอีกวิธีหนึ่งนะครับ ไอ้ที่เกาะอยู่เทิงใบก็จะแห้งซึมลงไปนะครับ อันที่หล่นลงไปก็เป็นลงดินนะครับพี่น้อง เป็นการใส่ปุ๋ยสองวิธีนะครับ เป็นการใส่ปุ๋ยครั้งเดียวนี่ ลงไปสองครั้งเลยครับเนี่ย ย่อยลงไปเลยครับ เนี่ยเห็นบ่ครับ ย่อยลงไปในดินครับ รากเขาอยู่ทั่วอยู่แล้วครับผม รากฝอยเขาอยู่กินทั่วอยู่แล้วครับ ตอนนี้นะครับ มันอายุแต่รากฝอยเขาเต็มแล้วครับผม อย่างที่คลิปที่ผมว่ารากฝอยที่อยู่นำดินนี่เต็มหน้าดินเต็มเลยนะครับ ไปหากินเนาะพี่น้องเนาะ แล้วตัวนี้ก็ลงไปดินพร้อม อยู่กับใบพร้อมนะพี่น้อง นี่แหละครับผม เป็นการพ่นปุ๋ยนะครับ แต่ว่าก็สิเสียอย่างเดียวก็คือเฮาสิเปียกเนาะพี่น้องเนาะ เฮาก็สิเปียกหน่อยนึงนะครับ ก็ถ้าเฮาทนเปียกได้ก็ถือว่าโอเคเยี่ยมนะครับพี่น้องเนาะ ผลผลิตเฮาก็สิโอเคเนาะพี่น้อง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเย็น เย็นสบายเนาะพี่น้องเนาะ ผมก็ถอดหมวกถอดหยังออกพ่นเลยครับพี่น้อง พ่นได้สบายมากเลยนะครับ นี่ครับผมก็พ่นให้ละอองเข้าไปเลยครับผม ไปเกาะนำ ให้ไปอยู่กับหยดน้ำครับผม หรือว่าอยู่นำใบครับ อยู่ไหนได้หมดครับผม ตอนนี้ลงดินก็ได้ ลงใบก็ได้ครับผม เนาะพี่น้องเนาะ ปุ๋ยของเฮาก็สิประสิทธิภาพก็สิได้สองแบบเนาะพี่น้องเนาะ ทั้งลงดินทั้งใบเลยครับพี่น้อง ตอนนี้ครับ ถือว่าผมก็คิดว่าเยี่ยมเลยนะครับ ตอนนี้ครับผม ปุ๋ยของเฮานี่ใส่ตอนนี้นี่เยี่ยมเลยนะครับเนาะ เป็นอีกหลักการหลักคิดหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ ผมคิดว่าน่าจะเยี่ยมนะครับผม คิดว่าโอเคเลยครับนี่ เนาะพี่น้องเนาะ ครับ ผมก็มาพ่นปุ๋ยนะครับผม มันตัวนี้ 2 เดือน 21 มื้อนะครับเนี่ย ก็โอเคแล้ว เพราะว่าผมมีสร้างต้นมันแล้ว แล้วก็อีกประมาณ 3 เดือนนะ ก็สิได้มาพ่นอีกเทื่อนึงอยู่นะครับผม เพราะว่าผมก็สิเอาไปใส่ระเบิดหัวแล้วนะครับ เพราะว่ามันลงหัวแล้วนะครับ แต่ว่าตอนนี้ผมมาฉีดพ่นสร้างหัวและต้นพร้อมนะครับผม ตอนนี้นะครับ นะครับเบิ่งครับ ก็เนาะพี่น้องเนาะถือว่าเป็น หลักหนึ่งที่ว่าโอเคเยี่ยมเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าผมว่าไหนดีดอกครับเนี่ยพ่นไปปุ๊บนี่ เขาก็ย่อยลงไปนี่ครับ นั่นย่อยลงไปเห็นไหมครับ อันที่เกาะอยู่เทิงใบก็อยู่เทิงใบเนาะพี่น้องเนาะ เอานี่ก็ ผมคิดว่าไหนที่โอเคเนาะพี่น้องเนาะถ้าพี่น้อง มีอหย่างแนะนำหรือว่าเป็นความ แบบใดนะครับผมก็ แลกเปลี่ยนเรียนรู้กันมาได้เลยนะครับผม แต่ว่าผมคิดว่าอันนี้น่าจะโอเคอยู่เนาะพี่น้องเนาะ ก็ ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็ฝากพี่น้องกดไลค์กด Subscribe กดแชร์เนาะพี่น้องเนาะ กดติดตามไว้อีกเรื่อยๆนี่ก็อีกคือหนึ่งแปลงนะครับตัวนี้1 เดือนกับอีก21 วันอีกแปลงหนึ่งมือคลิปที่ผมลงไปเมื่อคืนนี้เมื่อวานนี้นี่ก็ คือ1 เดือนกับอีก2 วันนะครับปล่อยแปลงนั้นเนาะ แปลงนั้นเพิ่งไปพ่นปุ๋ยครั้งที่3นะครับ แต่แปลงนั้นนี่งามงาม ปลูกที่หลังตัวนี้ตัวนี้ได้รองพื้นด้วยปุ๋ยหมักพร้อมนะครับเนี่ยตัวนี้ นะครับ ก็งามคือกันนะครับผมนี่ ตัวนี้2 เดือน2 เดือน21 วันตัวนั้น2 เดือนกับอีก2 วันนะครับ ว่าผมปลูกหลังกันแค่ประมาณอาทิตย์2 อาทิตย์ครับประมาณหลัง2 อาทิตย์ ตัวนั้นปลูกหลังตัวนี้นะครับ ครับผมส่วนคลิปนี้จากกุ๊กเกษตรอีสานก็ สวัสดีครับผม